พ่อแม่พี่น้องชาวอุตรดิตถ์เริ่มแล้วกับงานหลงหลินลับแลเทศกาลทุเรียนปี
เท
68 3 วันเท่านั้นเข้าชมฟรีที่
วัน
4-6 กรกฎาคมจ้านงผณีปองศักดิ์หรือจะเป็นวงโรโมโซนิกและก็ยังมีวงอิงนาแบนชออิเล็กโทรและไม้เลื้อยงานจัดที่ตลาดโอท็อปหัวดงเรื่องความปลอดภัยนี้เข้มงวดมีกล้องวงจรปิดคอยจับตาเหมือนมางาน
จะ ออฟ เล็ก งาน เรื่อง มี เหมือน
festival อะไรบางอย่าง
นี่ไงทุเรียน
ถามหาทุเรียนที่เนี่ยมีเพียบราคามิตรภาพเข้าถึงได้แบบง่ายๆหมอนทองหลงหลินลับแลมีหมดภายในงานไม่ต้องกลัวเหงาเพราะว่ามีดนตรีสดให้ฟังหุ่นยนต์ทุเรียนได้ออกโรงอีกครั้งเต็มคาราเบลไปเลยครับเฮ้ยสีเสียงจัดหนักจัดเต็มน้องๆวัยรุ่นเช็คอินกันหน่อยในงานเพื่อนๆยังหาของกินได้อีกเพียบนะครับไม่ว่าจะเป็นของหวานของคาวขนมทานเล่นพิซซ่า
รัก หมอน ภาย หุ่น จัด แสง เจอ ภาย ไม่ พิซ
Slurpee เห็ดย่างน้ำลำไยจะเป็นไข่ปิ้งกินอิ่มๆพิซซ่าทุเรียนไปจัดกันได้เลยแล้วก็มีเบอร์เกอร์
หรือ พิซ ไป โอ้หน้าเข้มจัง
น้ำเลมอนแล้วก็ขนมอีกเพียบโรตีก็มา
ยายกุ้ยตัวตึงของ
หมูพวงเพื่อนอ่อมไปอุดหนุนกันได้หน้าปลาเผากุ้งเผายังมีครับงานนี้ทุเรียนมีของหวานมีของกินเล่นแล้วก็มีดนตรีครบจบในที่เดียวกันมาผ่อนคลายสบายๆฟังดนตรีมากันได้เลยครับ3วันเท่านั้นศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ไม่พลาดอะไรดีๆกดติดตามไว้ขอบคุณครับ
ขัน มี อยาก มา ไม่